ลงตะข่ายครับผมคลองภาษีครับได้
เอามาดิ เอาใส่ถุงมาเลย
สวาย
มา เอาดิแล้วใส่กระสอบโล
เหรอ สวายนะ โอ้ โหนี่ไซส์สามโลแล้วไหม
สามโลกว่า
สามโลกว่า
ตัวห้าสิบบาทเอง
โอ้โหไซส์นี่
เนี่ยตัง
สวยๆนะ สวัสดีครับผมยุทธยีราฟแคะมา หมายกระทุ่มแบนอีกแล้วครับผม มาเจอป่าเดชาอีกแล้ว
เยอะจัด
วันนี้ใส่เสื้อต้นคนหว่านแหครับผม แต่ยังไม่ได้หว่านนะให้ป๋าหว่านก่อน มาลุ้นกันครับผมนี่เสื้อ มาลุ้นกันครับ
โอ้ยี่สิบบาท
มาดูครับจะมีตัวไหม ไปแล้ว
อืม เยอะดีเยอะดี
มีตึกตักตึกตักนะ
เยอะดีเยอะดี เดินดี
สองตัวครับผม
ตัวแต่สวยๆอ้วน ผมไม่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 กลัวเท่าไหร่กลัวฝนตกอย่างเดียว มันยังดูดยังระบายออกได้ไง แต่ถ้า ฝนตกเมื่อไหร่ล่ะ หาเลยล่ะ อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะ
อ่า ตัวไหม
อยู่สิ กึบกึบอยู่เนี่ย
มานะเห็นกับขาวมาแล้วสองตัว
ต้องอยู่สิ โอ้โหใหญ่ดิ
สองตัวเลยครับผม
ปลาหมอ
ไม่ได้ มาดูครับตรงนี้มีตัวอีกหรือเปล่า
มีดิกึบกึบกึบอยู่ อืมมีเปล่า
ไม่มี
อะไรสวยใช่ไหมมีตัว ผมว่ามันอยู่
นี่ครับ
ดูฟองเอาแล้วกัน
ดูสวายขึ้นครับ ไม่รู้จะขึ้นอีกหรือเปล่า
คิดว่าขึ้นนะแต่ไม่รู้จะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาไงเพราะเราไม่เห็นหัวมัน แต่ทีแรกไง เอาจริงหน่อยไหม
เอาเลยครับป๋าเอาเลยครับ
เอาเลิกก็ใช้นะ
เอาเลยครับ โอ้โห
เอาจริงหน่อยนะเลิก
ไปแล้ว ดูครับจะมีตัวไหม
ได้ไม่ได้ไม่รู้อ้าวมีตัว
อ่ามีตัวหนึ่งครับ
มีตัวจ้า
อืมดู นี่ฮะไซส์
เหลืองปัดเลย
ไซส์นี่ก็ทำน้ำพริกได้ครับผมปลานิลนะ
เหลืองปัดเลย
ไปลุ้นกันต่อครับผม
ไกล โด่งเกิน โด่งเกิน โด่งเกินไป แดก
ไม่มีตัวครับ
จับยาวเกิน
ไปลุ้นกันครับ ไปทางไหนเมื่อกี้ ทางไหนแล้วเมื่อกี้
น้ำมันพุยพุยพุยไม่รู้ไปทางไหน กำลังมองอยู่ ว่าหัวมันไปทางไหน แล้ววิ่งมาน้ำมันไป
ดูว่ามีตัวไหม
มีสิ กลงกงกิงกลงกงกิงอยู่เนี่ย มีไหม โอ้โห
โอ้โหเงียบ
ทอดสวยก็ไม่ใช่ว่าดีนะ ทอดขี้เหร่จะมีปลา
มีไหม มีตัวไหม ลุ้นดูครับ
มีหน่อยสิมีหน่อยสิ ตัวอย่าหาย <laughs> ตายแล้วยุทธเลย
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
พี่ยุทธเลย
ไปหมดแล้ว
สวยๆหายเงียบไปไปอยู่ฝั่งอยู่ชิดฝั่งมาเลยอะ ชิดฝั่งมาเลย ตรงที่เราไปทอด คือเขา เขาระบายน้ำไปสามเที่ยวนะ ระบายเยอะจัง เนี่ยมาอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะ พอเราทอดเนี้ย
นี่ไปอยู่ฝั่งโน้น
พอเราทอดเนี้ยมันขึ้นขึ้นชายฝั่งหมดเลยอะข้างๆอ่ะ
วิ่งขึ้นจอมแล้ว
หลายตัวอยู่
โอ้โหหลายตัวอยู่นี่ หลายตัวอยู่ครับนี่ อืมสวยงาม
ถ้าได้จ้ะ
สวยงาม หวานสวยงาม
ตัวอยู่นะ อ้าวไหนแล้ว
ฮะ
ออกรู้ว่าเห็นตัวอยู่นะ
มันลอดตาแหเหรอ
เออ
ลอดปองขาด
ตัวเครื่องขาดแล้วเห็นเห็นตัวเลยนะวิ่งไปเนี่ย
มันมันออกแม่นขนาดนั้น
อ๋อมันตัวออกไหมน่ะเราลืม
มาลุ้นกันต่อครับผม ไปครับลุ้นกันต่อครับผม ดูนะเขาหวานครับผม ได้ตัวไหมครับ โอ้ สามสี่ตัวตัวสวยๆเลย
หายากแล้วตั้งแต่เรือเรืออวนมา
นะฮะ
ไม่ค่อยมีตัวแล้ว
วันนี้แห่ทำเองเหรอครับ
ทำเอง
โอ้
ซื้อแหเผามาแล้วมาดัดแปลงเอา
เออ
หกหกเส้นหกเส้นแปดศอก
หกเซนโอ้ ขัดแหขัดไซส์เลย
คัดไซส์
<laughs>
เอาตัวใหญ่ๆอย่างเดียว ตัวเล็กไม่เอา เอารุ่นพ่อรุ่นแม่มันเลย โอ้โหเดี๋ยวหน่อย
ขาดแล้วมั้ง
เนี่ยมีตัวไหม เงียบกิ๊บ
เงียบอย่างนี้อยู่ตลาดหรอกหรือเปล่า
เจอแหไทยประดิษฐ์ไปหมดแล้ว
เยอะไหม
ดีดี ทำเองก็ดี
ก็ดีไหมก็ดีไม่ไม่แพงเท่าไหร่
ใช่ไม่แพงอะไร
เออ นี่นี่ไปดู ไปดูไปดูนี่ เอาไหม
มาดิ เรียบร้อยครับปลาดุกลอยเห็นตัวเลย ไม่เหลือครับไม่เหลือ
ไม่ได้ก็แย่แล้วอย่างนี้ ฮะ
เห็นตัวอย่างนี้ตายอย่างเดียว โอ้นี่ขึ้นเลย ปลาอะไร
ไม่ได้อย่างนี้ก็แย่นะ ฮะ
อย่าบอกนะไม่เห็นตัว นี่ มาแล้วครับผมปลาดุกครับผม
ได้ โชว์โชว์ เฮ้ยนี่ของแท้เลย
ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก
ถ้าจะโดนเอโดแดกนะ กินได้
โอ้ยเป็นแผลปะ
ไม่เป็นไร อะโธ่ เนื้อเยอะจะตายเห็นอย่างเงี้ย
แผล
พอเวลาไปต้มแล้วเหมือนกันหมด
ปลาเป็นแผลนี่ โดนอะไรมานี่
ฮะ
เอาไหมนี่ปลานี่
เอาสิ
ปลาเอาใช่ไหม
เอา
เอาไปนะ
พวกชอบจะตายปาก
ไปครับผมย้ายหมายครับผม
ช่วงนี้ เอาน้ำระบายสองวันเลย ตัวอาจจะน้อย เอาให้เต็มถังนะ
ย้ายหมายครับผมมาดูครับปลาลอยหรือเปล่าแถวนี้ ปลาลอยไหมฝนเต้นเหรอ
ลอย นะ
ฝนตกอ่ะ
ยิ้มหยิบเนี่ย หน้าก้อนดำๆหน่อย บางทีก็หัวก่อนจะเข้ามาเนี่ยแหละ ยังวิ่งกันอยู่
แหมหวานได้ยาวๆเลยครับถนนเส้นนี้ ยันนู่นนะครับตลาดเลยครับ
สนใจมาได้เลย
ใครสนใจมาได้ครับแถวนี้ คลองภาษีเจริญครับผม กระทุ่มแบนครับ
ตรงนี้กระแสคางดำมันน้อยลง
ใช่ครับ
ถ้ากระแสคางดำมันเยอะก็โหหวานกันเต็มไปหมด ช่วงนี้มันน้อยไง
แต่ก็พอมีตัวครับผม
พอมีเนี่ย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 บุยบุยบุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปหน่อย
หลดหลด
เดี๋ยวเลยไปหน่อย เดินไปหน่อยค่อยถอยหลังกลับมาเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยโอ้เฮ้ยอยู่กันตรงนี้นี่หว่า เฮ้ยบอกเราด้วย อยู่กันตรงเนี้ยเขาไม่บอกเราด้วย อยู่กันตรงนี้ก็ไม่บอกเราด้วย
ดูฮะแถวนี้ หาอยู่แถวนี้ครับ
เห็นแล้ว ตัวนี้ต้องมีตัว เที่ยวนี้ต้องมีตัวไม่ตัว
ครับผมลุ้นกันครับ ลืมกระชังปลา ไปครับ ดูก่อนครับมีตัวไหม เอาละไปแล้วครับ อืมเรียบร้อย เรียบร้อยครับมีตัวไหม โอ้ยติดอะไรอ่ะ โอ้ยตะข่ายเขา
อุ้ยตะข่ายเขาเชี่ยเลยหายแล้ว หายแล้วที่ผายแล้ว หาย ล่อเรือมาลง
ลงตะข่ายครับผมคลองภาษีครับได้
เอามาดิ เอาใส่ถุงมาเลย
สวาย
มา เอาดิเดี๋ยวใส่กระสอบ
ใส่ตะข่ายครับผมได้สองตัวครับสวายครับผม มีไซส์ใหญ่ป่ะป่ะ
ฮะ
มีไซส์ใหญ่ไหม ไม่เคยได้ไซส์ใหญ่ไหม เคยได้ไซส์ใหญ่ไหม ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ยี่สิบโล
เหรอ สวายเนี่ย โอ้ โหนี่ไซส์สามโลแล้วไหม
ได้สามโลกว่า
สามโลกว่า
ปลาอ้วน
อืม
ตัวห้าสิบบาทถูกแค่ฮะ ใครว่าแพงก็ไม่ต้องกินนะ
ได้
ฮะ อ้วน ตัวห้าสิบบาทเอง
โอ้โหไซส์นี่
เนี่ยตัง
สวยๆนะ
อ่ะ ตัวห้าสิบบาทถูกแค่ฮะ
โอ้ มาไปทำแกงเนี่ย แกงแค่ส้มเขาอร่อยเลยเนี่ยลอกหนังออกเอาหนังไปทอดให้กรอบ
เออ หัวต้มยำ
ใช่ วันนี้ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
เนี่ยเพิ่งจะลง
นะ
ต้มโค้งก็อร่อย กัน หวาน
ต้มยำพุงตับตับกินอร่อยนะตับไอ้หวายเนี่ย
อืมอืมอืม
ผมกินพุงชอบกินพุง
เออ
พุงมันดิ
มาดูตรงโค้งตลาดมั้งครับ
น้ำมาอย่างนี้เดินหน้า โอ้
หูยปลาอะไร
หวาย
สวายเข้าไหม มีไหม
เอา อืม อืม
ตัวอยู่ครับ
อืม
ตัวอยู่ครับ ตัวอยู่ตัวหนึ่ง
หลุดเลยเหรอ เฮ้ย
ตัวเดียวอ่ะ
หลุดเลย หลุดไปเลย
เห็นสองตัวเหรอ
เออสองตัวเลย
กล่องเล็กรูเล็กๆมันจะรอด ออกได้ไง เนี่ยไซส์สวยนะ ไซส์นี้นะครับผมปลานิลเดี๋ยวไปทำน้ำพริก เนี่ย
ธรรมชาติธรรมชาติ
ของธรรมชาตินะครับ นี่ไซส์นี้เลย
อุ้ยเตะอีก เตะเอาปลาเข้าเหี้ยเลย
นี่ไง ปลานิลไซส์นี้นะครับเดี๋ยวไปทำน้ำพริก